สวัสดีจ้าพี่น้องหลังจากฝนตกนะคะนาดาก็ออกมาปั่นจักรยานนะคะพี่น้อง ลมก็แรงแรงเลยจ้าพี่น้องเอ้ยนั่นนะคะ อากาศก็ยังหนาวเย็นเช่นเดิมนะคะพี่น้องลมแรงนะคะแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ในวันที่ฝนหยุดตกนะคะนาดาก็ออกมาปั่นจักรยานนะคะพี่น้องนี่นะคะ อากาศมันก็สดชื่นนะคะพี่น้องอากาศมันดีนะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องเหมาะกับการเอ่อ ปั่นจักรยานอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง นาดากับแฟนนาดาก็ปั่นจักรยานกันทุกวันนะคะพี่น้องจะได้ออกกำลังกายไปในตัวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ปั่นจักรยานจักรยานก็ต้องเอ่อมีแบตเตอรี่นะคะพี่น้องถ้าไม่ใช้แบตเตอรี่ปั่นไม่ไหวหรอกค่ะเพราะว่า ลมมันแรงมากนะคะพี่น้อง ลมแรงนะคะ นี่นะคะพี่น้องวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะนั่นนะคะ คลองน้ำเยอะมากค่ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์จะเป็นประเทศที่ว่า คลองน้ำอ่ะเยอะมากนะคะพี่น้อง ไปตรงไหนก็มีแต่คลองน้ำนะคะไปในอัมสเตอร์ดัมตัวเมืองก็ คลองน้ำเยอะอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะนาดาก็ปั่นไปจ้ะพี่น้อง ต้นไม้เขาก็ปลูกได้ ระดับดีนะคะพี่น้องอะนะเขาเข้าใจจัดวางนะคะ นี่นะคะแผนผังประเทศเขาดีค่ะพี่น้องเขาวางออกแบบมาดีอะไรแบบนี้จ้ะ สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะคะพี่น้อง มันดูไม่ไม่ไม่มีตรงไหนที่ว่า อย่างสกปรกอย่างโน้นอย่างนี้นะคะเนี่ยสะอาดมากมากเลยค่ะพี่น้องบ้านเมืองเขานะคะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะคะพี่น้อง ถึงจะเป็นทุ่งหญ้าทุ่งเอ่อ ไปเลยเนี่ยมันก็ดูสวย สวยทุกที่นะคะพี่น้องประเทศเขานะคะ มันดูแล้วมันสะอาดนะคะพี่น้อง บ้านเมืองเขานะคะ นี่นะคะ นาดาก็จอดจักรยานนะคะจอดจักรยานแล้วก็จะมาเดินชมวิวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ่ายรูปกันไปค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มันสวยค่ะพี่น้องแล้วก็อากาศเย็นสบายจ้ะ ถึงจะหนาวเย็นไปบ้างแต่มันก็อากาศมันสดชื่นนะคะพี่น้อง นี่นะคะนาดาก็มาเจอ ต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะก็จอดถ่ายรูปกันนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆจ้า ลมแรงนะคะพี่น้องสังเกตจากดอกไม้ปลิวว่อนๆนะคะพี่น้องดูว่าค่ะ ลมแรงมากๆค่ะพี่น้องนั่นนะจ้า ดอกไม้ก็สวยๆนะคะนี่นะคะ ดอกไม้สีขาวสีชมพูสีออกแดงๆอะไรแบบนี้จ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยมากจ้า นี่นะคะ นาดาปั่นจักรยานถ้าเห็นดอกไม้ตรงไหนนาดาก็จะจอดถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบดอกไม้นะคะ พี่น้องนู่นนะคะลมแรงแรงค่ะพี่น้องดูเอ่อดอกไม้ต้นไม้ปลิวว่อนไปเลยค่ะพี่น้องนู่นนะคะดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบสวยมากค่ะพี่น้องสีแดงสดใสนะคะเขาปลูกตรงไหนมันก็ขึ้นหมดนะคะ ดอกไม้บ้านเขาเอ่อดินมันดีนะคะ พี่น้องดินมันเอ่อเป็นดินดำๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะพอเราเดินมันก็ไม่ติดเท้าเรานะคะ ดินบ้านเขานะคะ พี่น้อง บ้านเรานี่โอ้ยฝนตกลงไปเดินนะคะ ติดรองเท้ามาเต็มนะคะ บ้านเขาดินนี้เดินไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะคะ พี่น้องอันนี้สวยมากค่ะ ดอกเอ่อหัวหอมนะคะ ดอกหัวหอมเปอร์เซียค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ พี่น้องดอกสีขาวนะคะ เป็นดอกสีขาวค่ะ นี่นะคะ พี่น้องบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ใหญ่เอ่อทางที่ว่าเราปั่นจักรยานต้นไม้ใหญ่เยอะมากค่ะ ประเทศเขานะคะ พี่น้องนี่นะคะ ตอนนี้นาดาก็ปั่นมาทางสนามบินนะคะ พี่น้องเพราะว่าเราจะกลับบ้านเพราะว่าบ้านนาดาอยู่ติดกับกับสนามบินนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง อันนี้อยู่ที่เขตสนามบินนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ผู้คนก็บางคนเขาก็มานั่งดูเครื่องลงเครื่องบินลงอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องมานั่งดูเครื่องบินลงบ้างเครื่องบินขึ้นบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะพี่น้องวิวทิวทัศน์นะคะวิวทิวทัศน์สุดยอดค่ะพี่น้องนี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ว่าผู้คนก็ชอบปั่นจักรยานกันนะคะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งอากาศมันก็ไม่ร้อนเอ่อไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะคะ ช่วงนี้คนก็เลยออกมาปั่นจักรยานกันเยอะนะคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทุ่งมันฝรั่งนะคะ หัวมันฝรั่งค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นสนามบินนะคะ เป็น เขตสนามบินค่ะ เนี่ยผู้คนก็จอดรถไว้ได้อีกอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เดินออกกำลังกายกันนะคะพี่น้องยามเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะนาดาปั่นจักรยานอยู่จ้ะ ทีนี้ตะวันตกดินห้าทุ่มนะคะพี่น้องไม่มืดนะคะ ตะวันตกดินห้าทุ่มค่ะ นี่นะคะพี่น้องวิวทิวทัศน์นะคะ นู่นเครื่องบินลงนะคะพี่น้องนู่นนะคะ นั่นนะคะ บางคนก็มานั่งดูเครื่องบินกันนะคะพี่น้อง เขาจะมีเก้าอี้มีอะไรให้ ให้ผู้คนมานั่งดูเครื่องบินนะคะมีเก้าอี้อะไรมาตั้งไว้ให้ด้วยนะคะพี่น้อง แต่วันนี้คนไม่เยอะค่ะเพราะว่าลมมันแรงนะคะลมแรงคนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะเพราะว่าช่วงเที่ยงมีฝนนะคะฝนตกค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ปั่นไปจ้ะปั่นไปจ้ะนู่นนะคะ เราปั่นจักรยานแล้วก็ได้ออกกำลังกายนะคะพี่น้องถ้านั่งอยู่แต่บ้านมันก็เย็นนะคะ ตั้งแต่นาดามาเนเธอร์แลนด์นาดาปั่นทุกทุกวันค่ะพี่น้องไม่มีวันไหนที่ไม่ปั่นจักรยานนะคะปั่นทุกวันจ้ะ ถึงฝนจะตกถ้าฝนแรงก็ออกมาปั่นจักรยานกันทันทีอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง นี่คนก็มาจอดจอดรถจอดจักรยานนะคะอ่านั่งชมเครื่องเครื่องบินลงนะคะนี่เนี่ยเครื่องบินกำลังจะลงนะคะพี่น้องนู้นนะคะ นู้นนะคะ ยิ่งมันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนเยอะหน่อยนะคะพี่น้องแต่วันนี้คนคนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกวันนี้เยอะมากค่ะ คนมายืนดูเครื่องบินนะคะพี่น้อง คนมาดูเครื่องบินค่ะ นั่นนะคะ นู่นเครื่องบินก็กำลังจะลงนะคะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเอ่อเฮตติฮัทนะคะที่นาดานั่งมาค่ะ เป็นของบริษัทเฮตติฮัทอะไรแบบนี้จ้ะน่าจะใช่นะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะเฮตติฮัทนะคะเฮตติฮัทจ้าเนี่ยจ้ะ ลงแล้วลงแล้ว นี่นะคะพี่น้อง ก็จะวิ่งไปฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าสนามบินอยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะพี่น้องวิวทิวทัศน์เนี่ยค่ะตรงไหนก็มีแต่คลองน้ำคูน้ำนะคะพี่น้องสวยงามจ้ะ ธรรมชาติสุดๆจ้ะแล้วปลาเยอะด้วยค่ะพี่น้องเป็ดเป็ดนี่อ้วนมากค่ะเป็ดตัวตัวอ้วนอ้วนเพื่อพี่น้องมันได้กินปลานะคะได้กินปลา นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอของเคเลมนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องบินจ้า เป็นภาพที่สวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะเป็นดอกหญ้าดอกไม้ผสมกันไปจากพี่น้องขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะไม่มีคนปลูกนะคะพี่น้องนี่นะคะ อันนู้นก็เป็นหัวมันฝรั่งจ้ะพี่น้อง ดอกไม้สีม่วงสวยจ้ะสีม่วงสีเหลืองนะคะพี่น้อง นั่นนะคะ สีสวยค่ะพี่น้องสีเหลืองสวยๆจ้ะ อืมปั่นไปจ้าปั่นไป ธรรมชาติสวยงามนะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่ก็เครื่องบินลงอีกนะคะพี่น้อง เครื่องบินเยอะมากค่ะมาจากประเทศนู้นประเทศนี้อะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องเครื่องบินเยอะนะคะ ก็มาอีกลำหนึ่งค่ะ ลมแรงค่ะพี่น้องดูต้นมะเดินต้นหญ้านะคะพี่น้องต้นหญ้านี่ ปลิวเลยค่ะพี่น้องต้นหญ้านะคะลมแรงจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยงามจ้า อืม อันนี้ก็เป็นในหมู่บ้านรอบหมู่บ้านนะคะ พี่น้อง นี่นาดาก็จะเดินนะคะ เดินเดินค่ะ ยามเย็นแล้วก็จะเดินออกกำลังกายกันบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ พี่น้องพอได้ไม่เย็นมากไม่หนาวมากอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ พี่น้องเนี่ยในหมู่บ้านจ้ะ ก็จะปลูกดอกไม้ไว้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้องหอมหอมจ้ะเป็นดอกกุหลาบนะคะ หอมมากค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องหอมหอมจ้ะ หมู่บ้านสะอาดเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ไม่มีเปิดเพลงเสียงดังเหมือนเหมือนประเทศไทยเรานะคะ พี่น้องบ้านประเทศไทยเรานี้จะเปิดเพลงเสียงดังอะไรแบบนี้นะจ๊ะที่นี้เงียบเงียบมากค่ะ พี่น้องไม่มีใครเปิดเพลงเสียงดังนะคะเขาอยู่บ้านใครบ้านมันอะไรแบบนี้นะคะ พอเข้าเข้าบ้านเขาก็ปิดประตูล็อกประตูอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ดูนะคะ ดูความสะอาดบ้านเมืองเขาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ไม่มีใครเอ่อเสียงดังเสียงโวยวายอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ พี่น้องเขาเอ่อไปทำงานพอเขากลับมาเขาก็ เข้าบ้านกันอะไรกันแบบนี้นะคะ พี่น้อง หรือว่าอากาศมันเย็นด้วยก็ไม่รู้นะคะ แต่ตั้งแต่นาดามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจ้ะ ก็คือว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงเสียงอะไรเลยค่ะ พี่น้องแม้กระทั่งจะเสียงคุยกันก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ พี่น้อง